สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรามาในหัวข้อเรื่องการจัดการฟาร์มสุกรหมูหลุมมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวอินทิราสุรเสียง
ผมนายสันติภาพภูลวงศ์ผมนายธีรพงษ์เฉยฉิว ผมนายณัฐสิทธิ์อัครวาน ผมนายอนุวัฒน์อรุณ
และดิฉันนางสาวอรทัยนามหาชัย เชิญชมรับฟังได้เลยค่ะ
รู้ไหมครับว่าหมูที่เลี้ยงในคอกแบบนี้แทบไม่มีกลิ่นเหม็น แถมได้ปุ๋ยฟรีอีกต่างหาก วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าหมูหลุมมีประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรทำไมเกษตรกรถึงสนใจ ไปรับชมกันเลยครับ
การเลี้ยงหมูหลุมในประเทศไทยนะครับ เริ่มต้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเทคนิคการเลี้ยงแบบธรรมชาติของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเขาใช้วัสดุรองพื้น เช่น แกลบ ขี้เลื่อย และเศษพืชหมักนะครับ เพื่อช่วยดูดซึมของเสียจากหมูนะครับ และย่อยสลายกลิ่นไม่พึงประสงค์ครับ เกษตรกรไทยนะครับ เริ่มนำมาปรับใช้และปรับสูตรวัสดุรองพื้นให้เหมาะสม กับสภาพอากาศและวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นนะครับ เช่น แกลบดิบ แกลบดำ รำข้าว และหัวเชื้อจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับ ซึ่งช่วยย่อยสลายมูลหมูให้กลายเป็นปุ๋ยคุณภาพดีครับ ดังนั้นนะครับ การเลี้ยงหมูหลุมจึงไม่ใช่แค่การเลี้ยงสัตว์ แต่เป็นภูมิปัญญาที่ผสมผสานวิธีคิดจากต่างประเทศเข้ากับความรู้ท้องถิ่นของเรานะครับ เพื่อการผลิตที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
การจัดการสุกรหลุมเป็นการสร้างคอก การเตรียมพื้นที่คอก การให้อาหาร และการจัดการด้านสุขอนามัย เพื่อให้สุกรสุขภาพดีและลดต้นทุนในการผลิต การเลี้ยงสุกรหลุมเป็นระบบเกษตรอินทรีย์ในการย่อยสลายของเสีย ทำให้ได้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดี และลดปัญหากลิ่นเหม็น ดังนั้นการจัดการพื้นที่ควรเลือกพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมขังและมีอากาศถ่ายเทสะดวก การสร้างคอกขนาดคอก คำนวณพื้นที่ตามจำนวนสุกรโดยทั่วไป หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ตารางเซนติเมตรต่อตัว การขุดหลุม ขุดหลุมลึกประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร การก่ออิฐ ก่ออิฐรอบหลุมสูงกว่าปากหลุมเล็กน้อยประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ในการเตรียมคอกของเรานะคะ ชั้นที่หนึ่ง วัสดุรองพื้นเช่น แกลบ ขี้เลื่อย ฟางข้าวหนาประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และผสมน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพค่ะ ชั้นที่สอง ทำเช่นเดียวกันกับชั้นที่หนึ่งค่ะ ชั้นที่สาม ปูวัสดุรองพื้นหนาประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร และเอา แกลบดิบโรยชั้นสุดท้ายค่ะ ในการจัดการมูลของเรานะคะ เก็บมูลสุกรทุก สิบห้า วัน และเติมวัตถุดิบรองพื้น พร้อมพรมน้ำปุ๋ยหมักชีวภาพ ทุกครั้งค่ะ การจัดการด้านสุขอนามัยนะคะ ใช้จุลินทรีย์ดับกลิ่นและรักษาความสะอาดของคอกอย่างสม่ำเสมอค่ะ ขั้นตอนและแนวทางการทำโรงเรือนฟาร์มสุกรหมูหลุมนะคะ หนึ่ง เลือกสถานที่ทำเลที่ตั้ง สอง การขุดหลุมสำหรับการเลี้ยงหมู สาม การสร้างโครงสร้างโรงเรือน สี่ การระบายน้ำและระบายอากาศ ห้า พื้นที่ให้อาหารและน้ำ หก การจัดการของเสียค่ะ
การให้อาหารหมูหลุมนะครับ จะเน้นใช้วัตถุดิบที่หาได้เองตามท้องถิ่นนะครับ เช่น พืชผักผลไม้ เศษอาหาร หรือแม้กระทั่งอาหารหมักนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์และช่วยบำรุงระบบย่อยอาหารของหมู โดยการให้อาหารโดยทั่วไปนะครับ เราจะให้วันละ สองถึงสาม ครั้งสลับกับอาหารหมักและอาหารสดครับ วิธีการให้อาหารนะครับ ควรให้อาหารหมูวันละ สองถึงสาม ครั้ง โดยให้หมูสามารถกินได้หมดในแต่ละมื้อได้ครับสำหรับลูกหมูที่สามารถนำมาเลี้ยงนะครับ ก็จะมีน้ำหนักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมครับ โดยช่วงเดือนแรกนะครับ เราจะให้อาหารสำหรับลูกหมูเล็กผสมกับลำอ่อน ปลายข้าว กากถั่วเหลือง หรือปลาป่นนะครับ จนได้น้ำหนักประมาณ สามสิบ กิโลกรัมขึ้นไปครับ สำหรับสูตรอาหารหมักนะครับ หนึ่ง เราจะใช้หยวกกล้วย มะละกอดิบ ผักบุ้ง เถามันเทศ เศษผักหรือวัชพืชต่างๆนะครับ สับละเอียดรวมกันให้ได้ หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ สอง น้ำตาลทรายแดง สี่ กิโลกรัม สาม เกลือ หนึ่ง กิโลกรัม หมักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ แล้วก็ผสมหัวอาหาร สาม กิโลกรัม สามารถเติมน้ำแบคทีเรียแลคติกได้ครับ ต่อมาเป็นสูตรอาหารข้นนะครับ หนึ่ง หินฝุ่น หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม สอง เกลือแกลง ศูนย์จุดสามห้า กิโลกรัม สาม พรีมิกซ์ ศูนย์จุดสองห้า กิโลกรัม สี่ ไดแคลเซียมฟอสเฟต ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ห้า ปลาป่น หนึ่ง กิโลกรัม หก ข้าวโพด หกสิบ กิโลกรัม เจ็ด กากถั่วเหลือง สิบสี่ กิโลกรัม และ แปด ลำละเอียด ยี่สิบสาม กิโลกรัมครับ โดยอาหารหมักเราจะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมกับอาหารข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เช้าและเย็นครับ แต่ส่วนการให้อาหารนะครับ หมูน้ำหนัก สามสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม เราจะใช้อาหารผสม หนึ่งส่วน ผสมอาหารหมัก หนึ่งส่วนให้กิน สองถึงสาม กิโลกรัมต่อวัน หมูน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมขึ้นไป เราจะใช้อาหารผสม หนึ่งส่วน ผสมกับอาหารหมัก หนึ่งส่วน ให้กิน สองถึงสี่ กิโลกรัมขึ้นไปครับ สำหรับน้ำดื่มของหมูหลุมนะครับ เราจะใช้เป็นน้ำหมักชีวภาพ โดยมีส่วนผสมของสมุนไพรจะช่วยบำรุงสุขภาพของหมู ส่วนผสมของพืชผักผลไม้จะช่วยในการขับถ่าย และน้ำพวกนี้ยังสามารถนำไปรดพื้นคอกเพื่อลดกลิ่นด้วยครับ ขั้นตอนการทำน้ำดื่มสำหรับสุกรหลุมนะครับ หนึ่ง หัวเชื้อจุลินทรีย์หรือผลไม้ สอง ช้อนโต๊ะ สอง น้ำฮอร์โมนสมุนไพร สอง ช้อนโต๊ะ หรือเรียกว่าเหล้าดองยา สาม นมเปรี้ยว สอง ช้อนโต๊ะ สี่ น้ำหมักแคลเซียม สอง ช้อนโต๊ะ และ ห้า น้ำบริสุทธิ์ ยี่สิบ ลิตร น้ำหมักชีวภาพสมุนไพรนี้นะครับ สามารถผสมให้สุกรดื่มได้เป็นประจำทุกวันครับ ถ้าหากพื้นสุกรมีความแน่นหรือแข็งก็สามารถเทน้ำพวกนี้ราดลงไปบนพื้น จะทำให้สุกรเกิดกลิ่นหอม และจะทำการคุ้ยเขี่ยดิน ก็จะเป็นการกลับหน้าดิน ทำให้อากาศปลอดโปร่งและมีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นมากมายครับ
ข้อดีของการทำฟาร์มหมูหลุม หนึ่ง ต้นทุนต่ำ ไม่ต้องสร้างโรงเรือนหรือระบายอากาศที่ซับซ้อน สอง ง่ายต่อการจัดการหมูดูแลหมูในหลุมทำได้ง่าย ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสูง สาม เหมาะกับพื้นที่ชนบทสามารถทำได้ในพื้นที่ที่มีดินและน้ำเพียงพอ ไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าหรือเครื่องมือทันสมัย สี่ ช่วยในการระบายของเสียของหมูจะถูกเก็บในหลุมและย่อยสลายไปเอง ห้า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระดับหนึ่ง ถ้าจัดการดีสามารถลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าการเลี้ยงแบบโรงเรือนปิด ข้อเสียของการทำฟาร์มหมูหลุม หนึ่ง สุขอนามัยระบบการระบายอากาศไม่ดี เสี่ยงต่อการเกิดโรคและแมลง สอง ควบคุมคุณภาพไม่ดีอาจจะทำให้หมูเจ็บป่วยได้ง่าย สาม กลิ่นเหม็น ข้อเสียที่สะสมในหลุมอาจทำให้เกิดกลิ่นเหม็นรบกวนคนรอบข้าง สี่ ผลผลิตต่ำไม่เหมาะกับการเลี้ยงในเชิงพาณิชย์หรือปริมาณมาก ห้า สิ่งแวดล้อมเสี่ยง ถ้าจัดการไม่ดีอาจทำให้ปนเปื้อนน้ำใต้ดินหรือแหล่งน้ำบริเวณใกล้เคียง การทำงานโรงเรือนฟาร์มหมูหลุมเป็นการสร้างพื้นที่สำหรับเลี้ยงหมูโดยใช้หลุมในพื้นดินเป็นส่วนมาก
การสร้างโรงเรือน พื้นที่ใช้ในการสร้างโรงเรือนควรเป็นที่สูงน้ำท่วมไม่ถึง สร้างโรงเรือนตามแนวทิศตะวันออกและตะวันตก วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างควรเป็นวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น เช่น หลังคาทำด้วยไม้ไผ่ หลังคามุงด้วยหญ้าคาหรือหญ้าแฝก ใบจาก การสร้างคอกหมูหลุม หมูหลุมหนึ่งตัวใช้พื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ตารางเมตร คอกขนาด สองจุดห้า คูณ สาม เมตร เลี้ยงหมูได้ สี่ ตัว คอกขนาด สี่คูณสี่ เมตร เลี้ยงหมูได้ แปด ตัว ถ้าต้องการเลี้ยงหมูหลุม สี่ถึงหก ตัว ต้องใช้พื้นที่ สองจุดห้า คูณ สี่ เมตร ขุดดินออกในส่วนพื้นที่การสร้างคอกลึก หกสิบ เซนติเมตร ปรับพื้นที่ให้มีระดับสม่ำเสมอ ใช้อิฐบล็อกกันด้านข้างคอกเหนือขอบหลุมสูง สอง เมตร วัสดุที่ใส่ในคอกหมูหลุมมีหลากหลายวิธี ขึ้นอยู่กับวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น เช่น วิธีที่หนึ่ง ขุยมะพร้าว หนึ่งร้อย ส่วน น้ำหมักชีวภาพ ใส่ขุยมะพร้าวให้มีความสูง สามสิบ เซนติเมตร ราดด้วยน้ำหมักชีวภาพให้มีความชื้นพอหมาด ทำจนครบ สาม ชั้น ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ด วัน วิธีที่สอง หญ้าแห้ง หยวกกล้วย กากน้ำตาล จุลินทรีย์ อี เอ็ม เกลือแกง นำหญ้าแห้งและหยวกกล้วย สับปูรองพื้น ราดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ อี เอ็ม กากน้ำตาล และโรยด้วยเกลือแกง นำแกลบ สิบ ถุงกลบให้ทั่วแล้วราดน้ำ ชั้นละ สิบ ถุง ทำจนครบ สาม ชั้น ชั้นละ สามสิบ เซนติเมตร วิธีที่สาม แกลบบี้หมูเก่า มูลวัว ลำละเอียดจุลินทรีย์ อี เอ็ม แกลบดำ นำวัสดุแต่ละชนิดกลบทีละชั้นที่พื้นคอก ทำจนครบ สาม ชั้นด้วย ชั้นละ สามสิบ เซนติเมตร ราดน้ำบนพื้นหน้าให้วัสดุชื้นสุดท้ายทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วันจึงนำสุกรมาขังเลี้ยง หมายเหตุ วัสดุรองพื้นที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น เช่น ใบไม้แห้ง ฟางข้าว วัสดุที่เหลือใช้จากการเพาะเห็ด ขุยมะพร้าว หรือขยะแห้งที่สามารถย่อยสลายได้
การให้ผลผลิตนะครับ การทำฟาร์มหมูหลุมทำให้หมูโตไว สุขภาพแข็งแรง ลดอัตราการตาย คุณภาพเนื้อดีกว่า มีรายได้เสริมจากการทำปุ๋ยหมักและลดต้นทุนการจัดการครับ การให้เปอร์เซ็นต์ซากของฟาร์มหมูหลุม เปอร์เซ็นต์ซาก เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนไขมันน้อยกว่า ไขมันแทรกดีกว่า เนื้อแดง แน่น สีสวย มีกลิ่นธรรมชาติ ความชื้นในซากสมดุล ไม่อมน้ำมาก เสียเนื้อจากโรคหรือบาดเจ็บน้อยเพราะหมูแข็งแรง เหตุผลที่หมูหลุมให้เปอร์เซ็นต์ซากสูงกว่า หมูไม่เครียด ไม่เสียกล้ามเนื้อ หมูอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เบียด ไม่บาดเจ็บ กล้ามเนื้อพัฒนาได้ดี ระบบย่อยอาหารดี อาหารเป็นธรรมชาติ มีไฟเบอร์ทำให้เนื้อแน่น ไขมันแทรกดี ไม่ได้ใช้ยาหรือสารเร่งโต ทำให้โครงสร้างร่างกายสมดุล ไม่มีไขมันหรือของเหลวสะสมเกินจริง ได้กล้ามเนื้อจริงๆมากกว่า จึงได้น้ำหนักซากมากกว่า ทำให้นำไปชำแหละขายได้ดีกว่า หมูหลุมให้เปอร์เซ็นต์ซากสูงกว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ย เมื่อขายหมูเป็นตัวหรือซาก รายได้ต่อหน่วยเพิ่มขึ้น เหมาะกับตลาดที่เน้นคุณภาพ เช่น หมูอินทรีย์หรือหมูสุขภาพ